สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ นี่แบกเป้เลาะก็นั่งรถทัวร์นะครับ มาลง ที่ตัวอำเภอแล้วก็ นั่งรถ สามล้อนะครับ กลับมาบ้านเฮามากราบพ่อ กราบแม่นะครับ กราบความอบอุ่น สูดดมบรรยากาศอากาศที่สดชื่นนะครับ เสียงงัวควาย เสียง จิ้งหรีดจีหล่อนะครับ นี่เพิ่นก็นึ่งข้าวท่านะครับต้มก้อยต้มปลาท่า โอ้กินข้าวกับพ่อกับแม่ช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับ มองออกไปข้างนอกก็เป็นวิวทิวทัศน์นะครับ ถึงจะแห้งแล้งแต่ว่าอีสานก็บ่แล้งน้ำใจนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานนะครับ วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมรดน้ำดำหัวผู้เฒ่านะครับ ความอบอุ่นอ้อมกอดสู่วิถีอีสานนะครับ กลับมาชาร์จแบต เพิ่มกำลังก่อนที่เราจะกลับไปสู่ การทำไร่ทำนานะครับ อืม แล้วก็ หลังจากที่เรา เสร็จภารกิจต่างๆแล้วยามมื้อแลงมาเราก็มาแห่นะครับ แห่พระอ้อมบ้านนะครับ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า วัฒนธรรมฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับ หลังจากที่เรามาดื่มด่ำความสุขแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็กลับไป ทำงาน เพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวมื้อใดเราพร้อมเราก็สิกลับมาอยู่บ้านนะครับ นี่แหละครับ วงจรชีวิตของชาวอีสานจะประมาณนี้